เกิดมาจนทุกข์เหลือทนหนอคนรังสิต วาสนาชะตาชีวิตให้มารังสิตแต่ปีสองเก้า กุ้มใจนักขาดคนรักมาช่วยบรรเทา มาแบ่งเบาความเหงาเศร้าใจ ตื่นเช้ามาหาเลี้ยงตัวเอง ตกเย็นร้องเพลง บรรเลงส่งไปทั่วไทย เกิดมาแล้วไม่แคล้วต้องตาย จุดหมายสุดท้ายไม่ไกลนั่นคือโรง <laughs> นึกขึ้นมาก็ร้องมาอย่างนั้นแหละครับ ไม่ได้เตรียมไม่ได้อะไร ผิดพลาดต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็งานประจำครับทำทุกวันอย่างที่บอกมีของออกมา เมื่อวานไปเก็บมาที่สวนในคลองห้าได้มายี่สิบเจ็ดกิโลครึ่ง แปรรูปอีกหลายวันเลยว่าจะเสร็จ สี่ห้าวัน นี่ก็แปรรูปไปได้แล้วสี่กิโล พรุ่งนี้คำสั่งซื้อก็หกกิโลเหมือนเดิม เมื่อเช้าก็ไปส่งมาแล้วหกกิโล ร้านผักสามกิโล ร้านแกงสามกิโล พรุ่งนี้ร้านผักเอาสามกิโล ร้านแกงเอาอีกสามกิโลเช่นกันนะครับ อย่างที่บอกว่าไม่มีคนส่งไม่มีคนทำ มีทำอยู่คนเดียว <laughs> มีความต้องการหลายเจ้า ก็เราก็ไม่มีของแล้วก็ทำไม่ทันนะครับ นี่ส่งแค่ สามสี่ร้านนี่ก็ทำไม่ทัน ร้านอื่นก็ต้องรอไปก่อนต้องสลับกัน อันนี้ไปส่งร้านแกงร้านนี้พรุ่งนี้ไปส่งร้านแกงอีกร้านหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ก็ อันนี้ก็คือของเราต้องดีมีคุณภาพนะครับ มีก็ซื้อไปแกงให้คนซื้อไปบริโภค ผู้บริโภคชอบใจ คนที่ชอบกินมะรุมก็บอกเออเจ้านี้เนื้อเยอะดีไม่แก่ไม่อ่อนกำลังกิน อันนี้คือจุดหมายสำคัญนะครับ ดังนั้นการที่เราปลูกมะรุมเวลาเก็บมะรุมเราก็ต้องดู ให้ออก ดูให้เป็นว่าอันไหนแก่อันไหนอ่อน คืออ่อนดีกว่าแก่อ่อนยังกินพอกินได้ ยังมีเม็ดมีเนื้อถ้าแก่นี่คือต้องทิ้งอย่างเดียวเลย นะครับ อันนี้ต้องใช้ประสบการณ์ครับทำไปเรื่อยๆทำมาสิบกว่าปีนี่มันก็อาศัยประสบการณ์แล้วก็ดูสีดู ลักษณะแต่ละต้นแต่ละพันธุ์จะไม่เหมือนกัน สีจะไม่เหมือนกัน บางต้นฝักเล็กแก่แล้ว บางต้นฝักใหญ่ยังไม่แก่ อันนี้เป็นที่สายพันธุ์นะครับ เพราะนั้นต้องใช้ความพยายามความชำนาญประสบการณ์นี่สำคัญมากครับทำไปแล้วเจอความชำนาญขึ้นมาเองครับ โอเคนะครับ <laughs> ไม่ได้ส่งเพลงไปลงเพราะไม่ค่อยมีเวลาก็เลยร้องสด ส่งไปนะครับ ฟังเล่นแก้กลุ้มแก้รำคาญ โอเคครับ เดี๋ยวจะทำต่ออีกไข่สองกิโลครับเพื่อนๆครับโอเคครับผมขอบคุณมากครับ